สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้ร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องของภาพพจน์ ซึ่งเรื่องของภาพพจน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญที่เราจะนำไปใช้ในการวิเคราะห์วรรณคดี เพราะว่าอันนี้คือเป็นการสร้างความงามทางภาษา ซึ่งแน่นอนว่าวรรณคดีเนี่ยความงามทางภาษาเนี่ยก็มีส่วนสำคัญเนาะ เพราะว่าก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้วรรณคดีเรื่องนั้นมีความน่าสนใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะเข้าไปทำความรู้จักกับภาพพจน์ ในลำดับแรกคุณครูจะนำพาให้นักเรียนมารู้จักว่าภาพพจน์คืออะไรก่อน Figure of speech นักเรียนจ๋าอ่ะ Figure of speech เดี๋ยวเราไปดูคำแรกเลย figure เนี่ยก็คือหมายถึงรูปภาพ นะ figure หมายถึงรูปภาพ ส่วน speech หมายถึงการพูดหรือคำพูด แน่นอนว่าในการพูดหรือไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการพูดเนี่ยมันก็คือล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษานะเพราะฉะนั้นแล้วพอเรามาดูชื่อในภาษาไทยโอ้โหนะแทบจะถอดถ่ายกันมาเลย ภาพพจน์คำว่าพจน์นักเรียนจ๋าหนูเคยได้ยินคำว่าพจน์จากไหนบ้างเอ่ยสุนทรพจน์เคยได้ยินไหมลูกสุนทรพจน์อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพูดก็จะเป็นการพูดอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะหนูจะเห็นว่าชื่อในภาษาไทยกับในภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะแบบโอ้โหถอดถ่ายกันมาเลย โดยคอนเซปต์ภาพรวมกว้างๆของเรื่องภาพพจน์เนื้อหาตรงนี้เนี่ยนะจ๊ะที่คุณครูใส่มาเนี่ยอันนี้เป็นการอธิบายตามแบบเชิงวิชาการ แต่ว่าถ้าเราจะพูดให้แบบชาวบ้านร้านตลาดเข้าใจนะพูดให้กับคนที่ ทั่วๆไปเนี่ยเข้าใจว่าภาพพจน์คืออะไรเนี่ยคุณครูจะสรุปให้หนูสั้นๆแค่ว่าภาพพจน์ก็คือเป็นการทำอะไรกับภาษาก็ได้ที่จะต้องทำให้ภาษานั้น เกิดเป็นภาพ หนูจะทำอะไรกับภาษาก็ได้ โดยมีเงื่อนไขว่าทำแล้วจะต้องให้มันเกิดเป็นภาพคำว่าภาพในนี้ก็คือเป็นภาพในจินตนาการ เป็นภาพในใจ เป็นภาพในความคิดของผู้ที่อ่าน เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนจ๋าตัวกระบวนการหรือว่าตัว process ตรงนี้แหละ อันนี้คือภาพพจน์ลูก อันนี้คือภาพพจน์ ในวันนี้เราจะมาดูกันว่า ในส่วนของ process ตรงนี้นะมันมีอะไรบ้างที่จะทำให้ภาษานั้นเกิดเป็นภาพ วันนี้คุณครูจะนำพาให้นักเรียนเนี่ยไปทำความรู้จักกับ 8 ประเภท 8 ชนิด 8 วิธีการที่จะทำให้ภาษามันเกิดภาพเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันไปทีละประเภททีละประเภทไปที่อันแรกเลยนักเรียนจ๋าอุปมา โอ้โห นักเรียนบางคนแบบคุ้นเคยชื่อนี้เป็นอย่างดี อุปมา อุปมาเป็นการสร้างภาษาให้เกิดภาพโดยใช้กลวิธีการเปรียบลูก เป็นการใช้กลวิธีการเปรียบ โดยใช้ keyword คำว่าเหมือน เพราะฉะนั้นแล้วอุปมาเนี่ยจึงเป็นการเปรียบเหมือน นักเรียนจ๋าคุณครูบอกว่า keyword ในการเปรียบของอุปมาเนี่ยเหมือนใช่ไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวคุณครูจะพาหนูไปดูนะว่า keyword ไหนบ้างที่มีความหมายว่าเหมือนดูตามตัวอย่างได้เลยในข้อความตรงนี้ที่ขึ้นมาในหน้าจอนะมีคำว่าเหมือนเสมือนเพียงเปรียบดังดุจประดังประดุจราวโอ้โหมากมายมหาศาลเลยในส่วนของคำ keyword ที่บ่งบอกว่าอันนี้เป็นการสร้างภาษาให้เกิดภาพโดยการใช้ภาพพจน์แบบอุปมาเนาะอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลนี้คือ keyword และถ้าหนูสังเกตนะหนูจะเห็นว่า มีการใส่ไว้ด้วยเครื่องหมายไปยันใหญ่แสดงว่ามันยังมีคำอีกมากมายเนาะอันนี้เป็น keyword ที่เรามักจะพบเห็นในงานวรรณคดีทั่วไปแต่นักเรียนจ๋าเดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาต ยก keyword เพิ่มเติมที่เป็น คำ keyword แบบโบราณก็คือหมายความว่าค่อนข้างพบเห็นในวรรณคดีแบบโบราณเนาะมีอะไรบ้างที่นอกเหนือจาก keyword ที่อยู่ใน ที่คุณครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะมีอะไรบ้างจ๊ะที่เป็น keyword โบราณที่บ่งบอกว่าเป็นการใช้ภาพพจน์แบบอุปมานี่เลยลูกคำแรก ปูน บางคนโอ๊ยครูปูนอันนี้เป็นคำโบราณนะแปลว่าเหมือนนะฮะพาง ก็แปลว่าเหมือนนะเล่ ประเล่โอ้โหมีเยอะเหมือนกันนะลูกนะปะเล่มีอะไรอีก ปิม ปิม ครุวนา อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆของคำ keyword ที่เป็นการใช้ภาพพจน์แบบอุปมาที่เป็นแบบคำ keyword แบบโบราณเนาะอันนี้ก็ถ้าเกิดว่านักเรียนได้มีโอกาสได้ไปศึกษาวรรณคดีแบบโบราณเนี่ยถ้าเจอคำเหล่านี้ก็จะได้รู้ได้ทันทีเลยว่าอ๋อ มันเป็นการใช้ภาพพจน์แบบอุปมาอยู่นะเพราะฉะนั้นตัวอย่างที่ครูยกมาเนาะน้ำใสราวกับกระจกโอ้โหน้ำใสราวกับกระจกเห็น keyword เลยคือคำว่าราวน้ำใสราวกับกระจกเปรียบเทียบเนาะน้ำกับกระจกนะฮะต่อไปฉันสวยประหนึ่งนางฟ้าก็มี keyword คำว่าประหนึ่งนะเสียงไพเราะปานนกการะเวกอันนี้ก็มีคำว่าปานที่เป็น keyword ที่บ่งบอกว่าเป็นการใช้ภาพพจน์แบบอุปมาเพราะฉะนั้นนักเรียนจ๋าการใช้ภาพพจน์อุปมาเนี่ยเป็นการเปรียบเหมือนและหนูจะเห็นว่า keyword เนี่ยมันมีคำมากมายมหาศาลเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอุปมาเนี่ย จึงเป็นภาพพจน์แบบเป็นภาพพจน์ basic อ่ะเป็นภาพพจน์ที่ ใช้ได้ง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วใน วรรณคดีหลายๆเรื่องเนี่ยหนูจะเห็นว่าปรากฏภาพพจน์แบบอุปมาเยอะมากเป็นภาพพจน์พื้นฐานเป็นภาพพจน์ basic เป็นภาพพจน์ที่แบบว่าอ่ะถ้านึกอะไรไม่ออกเนี่ยใช้อุปมาไว้ก่อนนะใช้อุปมาไว้ก่อนมันก็จะทำให้ภาพเนี่ยเกิดจากการเปรียบเนี่ยผู้อ่านก็จะเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะต่อไปลูกจ๋าเมื่อมีอุปมาแล้วประเภทที่2ของภาพพจน์นี่เลยลูก อุปลักษณ์เป็นยังไงจ๊ะอุปลักษณ์ลูกไม่ใช่อัปลักษณ์อุปลักษณ์เป็นการเปรียบเช่นเดิมนะเป็นการเปรียบเช่นเดียวกับอุปมาลูกเป็นการเปรียบเช่นเดียวกับอุปมาแต่ความแตกต่างจากอุปมาความแตกต่างจากอุปมาเนาะอุปมาเป็นการเปรียบเหมือนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นอุปลักษณ์อุปลักษณ์จะเป็นการเปรียบเป็น หรือ คืออันนี้คือถือว่าเป็น keyword ของอุปลักษณ์นะเป็นการเปรียบเป็นหรือคือนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราไปดูตัวอย่างเลยนะเป็นจ๋าท้องฟ้าดาดแดงเป็นสีเลือด มี keyword ชัดเจนว่าคำว่าเป็นนะข้อ2ลูกคือแก้วตาดวงใจของพ่อแม่ keyword ก็คือคำว่าคือและข้อ3ชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติมีคำว่าคืออันนี้เป็น ภาพพจน์อุปลักษณ์เป็นการใช้ภาพพจน์แบบอุปลักษณ์เพราะฉะนั้นพอคุณครูบอกว่า เรื่องของอุปลักษณ์เนี่ยมีการใช้ keyword คำว่าเป็นกับคำว่าคือเนาะนักเรียนก็จะบอกว่าอุ้ยคุณครูคะถ้าเกิดว่าหนูเจอประโยคที่มันมีคำว่าเป็นกับคำว่าคือเนี่ย หนูฟันธงได้เลยใช่ไหมคะคุณครูคะว่ามันเป็นอุปลักษณ์นักเรียนจ๋าอันนี้ต้องระวังให้ดีลูกนะอันนี้ต้องระวังให้ดีคุณครูเตือนเลยต้องระวังให้ดีเช่นคุณครูมีตัวอย่างประโยคมาให้นะคุณครูมีตัวอย่างประโยคมาให้ประโยคแรกบอกว่า ฉันเป็นนักเรียน ประโยคแรกบอกว่าฉันเป็นนักเรียน นะ กับประโยคที่สองบอกว่า ฉันเป็นดาวโรงเรียน ฉันเป็นดาวโรงเรียน อ่ะเดี๋ยวดูสองประโยคนี้ประโยคที่หนึ่งเนี่ยบอกว่าฉันเป็นนักเรียนประโยคที่สองบอกว่าฉันเป็นดาวโรงเรียนนักเรียนจ๋า สองประโยคนี้เป็นอุปลักษณ์ทั้งสองประโยคเลยไหมลูกเพราะว่านี่ไงมันมี keyword คำว่าเป็นมันมี keyword คำว่าเป็นหลายคนเริ่มพยักหน้าตามแล้วบอกว่าโอ้โหเป็นอุปลักษณ์ทั้งสองประโยคเลยครับคุณครูนักเรียนลูกอุปลักษณ์ต้องมีการเปรียบ นะดูดีนะอุปลักษณ์ต้องมีการเปรียบ concept ของอุปลักษณ์คือต้องมีการเปรียบแล้วมันเป็นการเปรียบเป็นหรือเปรียบคือเนาะต้องมีการเปรียบคุณครูถามว่าประโยคที่หนึ่งเนี่ยฉันเป็นนักเรียนอ่ะมีการเปรียบเทียบไหมลูกฉันเป็นนักเรียนนักเรียนบอกโอ้ไม่ได้มีการเปรียบใช่ลูกประโยคแรกเนี่ยไม่มีการเปรียบเลยประโยคแรกไม่มีการเปรียบเลยมันเป็นการบอก fact เป็นการบอกข้อเท็จจริงว่าฉันเป็นนักเรียนนะมันคือ fact มันไม่มีการเปรียบเทียบเลยแต่ในประโยคที่สองเนี่ยฉันเป็นดาวโรงเรียนฉันเป็นดาวโรงเรียนเนี่ยแค่คำว่าดาวตรงนี้เนี่ยมันก็คือเป็นการเปรียบเทียบแล้วว่าโอ้โหเป็นอาจจะแบบเป็นคนเลิศเป็น number one เป็นหมายเลขหนึ่งของโรงเรียนอย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยมันมีการเปรียบเพราะฉะนั้นแล้วประโยคที่สองเนี่ยจึงเป็นอุปลักษณ์ลูกจ๋าประโยคที่สองเนี่ยเป็นอุปลักษณ์ประโยคแรกเนี่ยไม่ใช่นะเพราะว่าไม่มีการเปรียบเทียบ ประโยคแรกไม่ใช่เพราะว่าไม่มีการเปรียบเทียบอันนี้คือภาพพจน์แบบอุปลักษณ์นักเรียนจ๋านอกเหนือจากนี้เนาะ ยังมี ข้อความบางข้อความที่เราก็ถือว่าเป็นอุปลักษณ์ด้วยแต่ไม่ปรากฏ keyword คำว่าเป็นกับคำว่าคือเลยนะแต่ถือว่าเป็นอุปลักษณ์ยกตัวอย่างเช่นอะไรจ๊ะมาเลยนะอ่ะอันแรกคุณครูยกตัวอย่างคำว่าเพชรน้ำค้าง เพชรน้ำค้าง นักเรียนเริ่มสงสัยแล้วว่าคุณครูเพชรน้ำค้างนี่ก็เป็นอุปลักษณ์เหรออ่ะอันนี้เนี่ยเพชรน้ำค้างเป็นอุปลักษณ์ลูกจ๋านะ พรมหญ้า พรมหญ้า แม้แค่คำสั้นๆเนี่ยเอาสองคำเข้ามาโอ้ยตายแล้วเป็นอุปลักษณ์แล้วพรมหญ้าทำไมสองอันนี้ถึงเป็นอุปลักษณ์นักเรียนลองดูจ้ะใน ตัวอย่างที่คุณครูยกเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยนะนักเรียนจะเห็นว่ามันมี คำที่มันเกี่ยวข้องกันเนาะเพชรกับน้ำค้างพรมกับหญ้าคือเราสามารถแยกได้สอง part นะคะเพชรน้ำค้างพรมหญ้าเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้เนี่ยหนูจะเห็นว่ามันมีการเปรียบเทียบอยู่ลูก มันมีการเปรียบเทียบกันอยู่เช่นอันแรกเนี่ยเพชรน้ำค้างคือกำลังจะเปรียบเทียบว่าอุ้ยตายแล้วความงามของน้ำค้างเนี่ยเมื่อมันโดนแสงกระทบจากดวงอาทิตย์ขึ้นมาเนี่ยอุ้ยมันส่องแสงแบบปิ้งปิ้งวิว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 นะส่งแสงวิบวับยิบวิบยุบยับเป็นแสงแบบแวววาวมันเป็นเพชรเลยอะมองแบบอุ้ยมันเป็นเพชรเพราะฉะนั้นแล้วหนูจะสังเกตเห็นว่าแม้ว่ามันจะไม่มีคำ keyword ที่บ่งบอกถึงการเป็นอุปลักษณ์เนี่ยแต่ว่ามันก็มีความเปรียบมีการเปรียบอยู่นะและถ้าเราลองสลับตำแหน่งของประโยคใหม่แล้วเราจะเห็นว่า เพชรน้ำค้างเนี่ยมันก็คือเหมือนแบบสามารถจัดให้อยู่ในรูปของน้ำค้างเป็นเพชรได้น้ำค้างเป็นเพชรได้คำว่าเป็นตรงนี้เนี่ย มันคือการเปรียบเลยเป็นการเปรียบว่าน้ำค้างเนี่ยโอ้มันมีความแวววาวเนี่ยเป็นเพชรเลยนะมีความแวววาวเป็นเพชรเลยเช่นเดียวกับพรมหญ้าในกรณีเดียวกันเลยพรมหญ้าก็คือสนามหญ้าเนี่ยโอ้มันกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาความเขียวของหญ้าเนี่ยมองเหมือนกับเป็นมันเป็นผืนพรมเลยอะมันเป็นพรมที่แบบว่าปูลาดไว้ไปทั่วแผ่นดินเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการเปรียบแบบอุปลักษณ์แต่ว่ามันเป็นอุปลักษณ์ที่มันซ่อน keyword คำว่าเป็นหรือคำว่าคือไว้นั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ดูดีๆนะลูกจ๋าเรื่องของภาพพจน์แบบอุปลักษณ์ต่อไปคุณครูจะพาหนูไปดูภาพพจน์ที่3ลูก อติพจน์ ภาพพจน์ที่3อติพจน์โอ้โห อติพจน์อันนี้เป็นการกล่าวเกินจริงลูกจำแค่นี้ลูกอติพจน์เป็นการกล่าวเกินจริงเพราะฉะนั้นแล้ว ภาพพจน์ชนิดนี้เนี่ยภาษาที่ใช้ over เป็นภาษาโอเวอร์มากๆนะเพราะฉะนั้นไปดูตัวอย่างเลยเช่นอายุยืนหมื่นปี โอเวอร์ไหมล่ะโอเวอร์ไหมจ๊ะโอเวอร์นะมันก็เป็นภาพพจน์แบบอติพจน์เราจะรักกันจนวันตายอันนี้ก็เป็นภาษาอติพจน์นะหรือฉันหิวจนจะกินช้างได้ทั้งตัว ก็เป็นการกล่าวเกินจริงเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นภาพพจน์แบบอติพจน์นะเป็นการกล่าวเกินจริงแต่นักเรียนจ๋าอันนี้คือมันคือการกล่าวเกินจริงเนาะแต่ว่ามันก็จะมีบางกรณีที่เราเนี่ยกล่าวน้อยกว่าความเป็นจริงมันก็มีนะกล่าวน้อยกว่าความเป็นจริงอ่ะเช่นอะไรบ้างจ๊ะกล่าวน้อยกว่าความเป็นจริงเช่นมีทองเท่าหนวดกุ้งอ่ะคุณครูยกตัวอย่างให้ มีทองเท่าหนวดกุ้ง เอาแค่นี้ก่อนมีทองเท่าหนวดกุ้งโอ๊ยตายแล้ว หนวดกุ้งหนูจินตนาการภาพตามหนวดกุ้งแบบเป็นเส้นเล็กๆแต่นี่บอกว่าฉันมีทองเท่าหนวดกุ้งคือจะบอกว่าแบบฉันแบบยากจนข้นแค้นมากเหลือเกินฉันมีทองเท่าหนวดกุ้งนะอันนี้ก็ จะเป็นการกล่าวน้อยกว่าความเป็นจริงหรือจะบอกว่าโอ๊ยเรื่องขี้เล็บ เป็นเรื่องขี้เล็บ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องขี้เล็บอย่าไปใส่ใจมันเลยอันนี้คือเป็นการกล่าวน้อยกว่าความเป็นจริงนะฮะเราจะมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อวพจน์ลูกจ๋า อันนี้มันเป็นภาพพจน์ย่อยที่มันซ่อนอยู่เนาะถ้ากล่าวมากกว่าความเป็นจริงกล่าวเกินจริงเนี่ยจะเรียกว่าอติพจน์แต่ว่าถ้ากล่าวน้อยกว่าความเป็นจริงจะเรียกว่าอวพจน์นักเรียนจ๋าเรียนผ่านไปแล้ว3ภาพพจน์เนาะก็คืออุปมาอุปลักษณ์และก็อติพจน์อันนี้เนี่ยใน3ภาพพจน์เนี่ยคุณครูอยากจะให้หนูมองว่า มันมีลักษณะคล้ายกันมากก็คือมันเป็นกลุ่มที่เป็นการเกี่ยวข้องกับการเปรียบเหมือนกันนะเดี๋ยวนะลูกคุณครูจะ แสดงภาพให้หนูเห็นความเชื่อมโยงว่า3อันนี้มันมีความเกี่ยวข้องกันเป็นลักษณะมันมีนัยยะของการเปรียบเหมือนกันแต่ว่าความเข้มข้นมันต่างกันมีนัยยะของการเปรียบเหมือนกันแต่ว่าความเข้มข้นเนี่ยต่างกันโดยที่อุปมาเนี่ยเป็นการเปรียบเหมือนใช่ไหมลูกอุปมาเป็นการเปรียบเหมือนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเทียบกันเนาะ A เหมือน B A เหมือน B ของสองอย่างมันแค่เหมือนกันแต่ถ้าเราเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปอีก step หนึ่ง เพิ่มความเข้มข้นเข้าไปอีก step หนึ่งก็คือเป็นอุปลักษณ์ มันเหมือนกันจนกระทั่งที่แบบว่าโอ้โห มันเป็นสิ่งนั้นไปเลยลูกจ๋าอ่ะมันเป็นสิ่งนั้นไปเลยนะ step แรกอุปมาเนี่ยแค่ A เหมือน B A เหมือน B แต่ step ขั้นต่อไปความเข้มข้นในการเปรียบเทียบอุปลักษณ์มันเป็นไปเลย A เป็น B อย่างเงี้ย A เป็น B ความเข้มข้นเนี่ยมันแบบโอ้โหเข้มข้นมากกว่าเหมือนเนาะและ เปรียบแบบจากการที่แบบว่า A เป็น B A เป็น B เปรียบไปเปรียบมาเปรียบมาเปรียบไปมันเกินจากการเปรียบไปเลยมันเกินจากการเปรียบไปเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันจึงเป็นการกล่าวเกินจริงหรือเป็นอติพจน์ นะเพราะฉะนั้นหนูจะเห็นว่า3ภาพพจน์นี้มันมีลักษณะที่มันคล้ายกันมันมีลักษณะที่มันแบบมันมีนัยยะบางอย่างที่มันร่วมกันอยู่เนาะจากเหมือนนะแล้วก็เปรียบเป็นเป็นจากเปรียบเป็นเปรียบไปเปรียบมาอ้าวโห มันเกินไปเลยเปรียบจนมันเกินจริงไปเลยอันนี้ก็จะเป็นการใช้ภาพพจน์แบบอติพจน์หรือว่าเป็นการกล่าวเกินจริงเนาะเพราะฉะนั้นไปดูภาพพจน์ที่4บุคคลวัตอุ้ยตายแล้วภาพพจน์ชนิดนี้ชื่อน่ารักเหลือเกินบุคคลวัต เป็นอย่างไรจ๊ะ ถ้าหนูดูตัวสีแดงเดี๋ยวตัวสีแดงแนะนำคือ keyword ที่คุณครูไฮไลท์มาให้หนู ทำสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ให้มันเป็นมนุษย์ทำยังไงล่ะจ๊ะทำสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ให้เป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นภาพพจน์ชนิดนี้ เป็นการทำ something จ้ะทำอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้แต่มีเงื่อนไขว่า something ที่ว่านี้จะต้องไม่ใช่คนเพราะฉะนั้นแล้วทำให้มันเป็นคนวิธีการที่ทำให้ something เป็นคนเนี่ยง่ายเดียวลูกก็คือใช้คำอะไรจ๊ะเอาคำกริยาที่คนทำเนี่ย มาเติมให้มัน เอาคำกริยาที่คนทำเนี่ยมาเติมให้มัน อันนี้ก็จะกลายเป็นภาพพจน์แบบบุคคลวัตแหละ เช่นอะไรจ๊ะ ทะเลร้องไห้ โอ๊ยตายแล้ว เห็นไหมลูก เป็นการทำสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ให้เป็นมนุษย์ ก็คือเติมกริยาของมนุษย์ลงไปเป็นทะเลร้องไห้ ดอกไม้หยอกล้อลม อ้าวตายน่ารักดอกไม้นะไม่ใช่มนุษย์ แต่ว่าหยอกล้อลม ภูเขาโอนยอดโค้งคำนับรับไหว้อ้าวตายแล้วภูเขาแบบทำอากัปกิริยาแบบว่า ทำความเคารพเนาะ อันนี้ก็คือเป็นภาพพจน์แบบบุคคลวัตก็คือทำสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยให้มีอากัปกิริยาเนี่ยเหมือนกับมนุษย์นะจ๊ะ ต่อไปลูกภาพพจน์ที่5สัทพจน์ ภาพพจน์นี้ง่ายมากลูกจ๋า ภาพพจน์นี้ง่ายมาก เพราะว่าสัทธะแปลว่าเสียง สัทธะเนี่ยแปลว่าเสียง เพราะฉะนั้นแล้วภาพพจน์แบบสัทพจน์คือการเลียนเสียงธรรมชาติ เลียนได้หมดเลยลูกหนูจะเลียนเสียงอะไรก็ได้ในธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเสียงฝนตกฟ้าผ่า พายุร้องนะ เสียงสัตว์ร้อง เสียงเข็มตกกระทบกับพื้นได้หมดเลย คือขอแค่เป็นการเลียนเสียงจากธรรมชาติเนาะ เพราะฉะนั้นไปดูตัวอย่างเลยนักเรียนจ๋า ดูงูขู่ฝุดฟู่พลูพลูตัวสีแดงที่คุณครูไฮไลท์ไว้ให้เนี่ย อันนี้คือเป็นการเลียนเสียงขู่ของงูใช่ไหมทุกคน อย่างเงี้ย ดูงูขู่ฝุดฟู่พลูพลูนะ หรืออันที่สองงางเงียงย่ำข้ามระฆังขาอันนี้ก็เป็นการเลียนเสียงระฆัง หรือคลื่นคลื่นคลื่นถาโถมโครมสนั่น อันนี้ก็เลียนเสียงคลื่นกระทบฝั่งนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นภาพพจน์แบบสัทพจน์เป็นการเลียนเสียงธรรมชาติ อันที่5ผ่านไปแล้วต่อไปไปดูอันที่6โลกปฏิพากย์ ปฏิพากย์ ภาพพจน์ที่6เป็นการใช้คำที่มีความหมายขัดแย้งกันเนี่ยมาไว้ด้วยกัน เอาคำแบบขัดแย้งกันเนาะเอามาไว้ด้วยกันนะ เช่นอะไรบ้างจ๊ะ ความขมขื่นอันชื่นหวานเห็นไหมลูกขมกับหวาน ความขมขื่นอันชื่นหวาน อ่ะหรืออันที่สองจักรวาลวุ่นวายไร้สำเนียง วุ่นวายแต่ว่าไร้สำเนียง หรือแม้แต่อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้บอกทีไกลกับใกล้ นักเรียนจ๋าเมื่อกวีเนี่ยเอาคำที่เป็นความหมายที่แบบมันขัดแย้งกันหรือตรงข้ามกันมาไว้ด้วยกันเนาะเวลาเราอ่านแล้วเนี่ยเราก็จะแบบ อุ้ยมันแบบมันทัชในใจอะเราได้ฟีลลิ่งว่าแบบเออทำไมมันถึงมาอยู่ด้วยกันอ่ะการที่แบบว่าเอาคำที่ไม่น่าจะมาอยู่ด้วยกันได้เนี่ยมาอยู่ด้วยกันเนาะ เวลาเราอ่านเราก็จะมีความรู้สึกว่าเออมันแบบ เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกนะเออหรือแบบได้ feeling จากการอ่านนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพพจน์อีกแบบหนึ่งคือเป็นภาพพจน์แบบปฏิพากย์โอ้โหต่อไปเป็นอันที่7เลยสัญลักษณ์นักเรียนจ๋าสัญลักษณ์นะชื่อแบบง่ายมากสัญลักษณ์แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ คอนเซปต์ของสัญลักษณ์ก็คือการใช้สิ่งหนึ่งแทนสิ่งหนึ่งเช่นอ่ะเป็นการใช้ A แทน B เนาะเป็นการใช้ A แทน B ไปดูตัวอย่างเลย ไปดูตัวอย่างหงส์ หงแทนคนชั้นสูงนะกา ก็แทนคนแบบระดับชั้นล่างลงมานะแก้ว ของมีค่าความดีงามนะคะแล้วก็สุนัขจิ้งจอกเนี่ยอันนี้ก็จะแทนคนเจ้าเล่ห์นะคะอ่ะเดี๋ยวมันตกไปหน่อยนึงเนาะคนเจ้าเล่ห์ อันนี้ก็เป็นการใช้สัญลักษณ์ดังนั้นนักเรียนดูจากตัวอย่างเนี่ยหงแทนคนชั้นสูงเนาะกาแทนคนชั้นล่างนะแก้วแทนของมีค่าแล้วก็สุนัขจิ้งจอกแทนคนเจ้าเล่ห์ หนูจะเห็นว่าการที่จะใช้แทนกันได้เนี่ยมันจะต้องมี ลักษณะบางอย่างร่วมกัน มันจะต้องมีลักษณะบางอย่างร่วมกันนะถึงเอามาใช้เป็นสัญลักษณ์ได้เนาะนี่คือเป็นตัวอย่างของสัญลักษณ์ และภาพพจน์สุดท้ายลูกจ๋าภาพพจน์สุดท้ายนามนัย นามนัย ถ้าจะพูดแบบสั้นๆพูดแบบง่ายๆเลยนะว่านามนัยคืออะไรคุณครูให้นิยามคำว่านามนัยไว้แค่คำนี้ลูก ฉายา เมื่อพูดถึงนามนัยให้หนูนึกถึงฉายาทำไมคุณครูถึงบอกว่าให้นึกถึงฉายาจ๊ะเพราะว่าลักษณะของนามนัยเนี่ยเป็นการใช้ส่วนประกอบที่เด่น ของสิ่งใดสิ่งใดของสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามแล้วเราก็เอาชื่อส่วนประกอบเนี่ยไปเรียกแทนสิ่งนั้นทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วก็คือมันก็คล้ายๆกับฉายาเนาะอย่างเช่นแบบว่าเราแบบมีเพื่อนคนนึงเนี่ยสวยมากเป็นคนที่สวยที่สุดในห้องอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่เคยเรียกชื่อไม่เคยเรียกเพื่อนคนนั้นด้วยชื่อจริงๆเลยเราก็จะเรียกว่าอีสวยอย่างเงี้ยเป็นการเรียกด้วยฉายาเนาะลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คือเป็นนามนัยเพราะฉะนั้นแล้วไปดูตัวอย่างเลยเช่นคำว่าเก้าอี้ เก้าอี้อันนี้ใช้แทนตำแหน่งเช่นศึกชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอย่างเงี้ยเก้าอี้เนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นส่วนสำคัญของแบบการพูดถึงเรื่องของตำแหน่งนะหรือเมืองโอ่ง พูดอันนี้ก็จะเป็นแทนจังหวัดราชบุรีเพราะว่าราชบุรีเนี่ยเขาแบบเขาเด่นเขาดังเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของโอ่งใช่ไหมลูกก็เอาโอ่งเนี่ยมาใช้เรียกแทนจังหวัดราชบุรีก็เป็นเมืองโอ่งนะ หรือฉัตรอันนี้ก็จะหมายถึงความเป็นกษัตริย์ ก็จะหมายถึงความเป็นกษัตริย์ใช่ไหมลูกนะเพราะว่าฉัตรก็ถือว่าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่แสดงความเป็นกษัตริย์นะคะเพราะฉะนั้นคำว่าฉัตรก็จะหมายถึงกษัตริย์เวทีอันนี้ก็จะหมายถึงการแสดงหรือว่าอาจจะเป็นการประกวดก็ได้นะอาจจะเป็นการแสดงหรืออาจจะเป็นการประกวดเราก็จะเอาเรื่องของเวทีเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียก การแสดงแล้วก็การประกวดทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือลักษณะของนามนัยนะที่เราใช้เป็นฉายานักเรียนจ๋า ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องของภาพพจน์ที่คุณครูนำมาให้นักเรียนศึกษาทั้ง8ชนิดนะทั้ง8ชนิดซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญที่หนูจะต้องเอาไปใช้ในการวิเคราะห์ในการเรียนเรื่องวรรณคดีไม่ว่าจะเรียนวรรณคดีอะไรก็แล้วแต่ลูกจ๋า เรื่องของภาพพจน์เนี่ยก็จะมีความสำคัญมากเพราะว่าเป็นเครื่องมือในการที่จะช่วยให้เราเห็นว่าวรรณคดีเรื่องนั้นมันมีความงามความไพเราะทางภาษาอย่างไรวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็ก่อนจากกันเนาะก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้คุณครูด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้ากับเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับรายวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ